แฟรงค์ แลมพาร์ด มุ่งมั่นที่จะรับงานคุมทีมในศึกพรีเมียร์ลีก โดยจับตามองงานที่เลสเตอร์เอาไว้ หากเบรนแดน ร็อดเจอร์ ย้ายไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แลมพาร์ดเป็นตัวเลือกโค้ชใหม่ของคริสตัลพาเลซ นิวคาสเซิล นอริช ตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลมาจนถึงปัจจุบัน แต่ยังไม่ถูกเลือก และยังว่างงานมาจนถึงตอนนี้ แต่ถึงกระนั้นอดีตเฮดโค้ชของเชลซี จะตัดสินใจอย่างระมัดระวังในการเลือกสโมสรที่เหมาะสม ยูโรสปอร์ตรายงานว่าแลมพาร์ดกำลังจับตามองสถานการณ์ที่เลสเตอร์ซิตี้ เพราะเชื่อว่าเป็นสโมสรที่เหมาะสม หากเบรนแดน ร็อดเจอร์ ที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตัดสินใจอำลาถิ่น คิงพาวเวอร์สเตเดียม ไปรับงานใหญ่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแทนที่โอเลกุนนาร์โซชา สำหรับแลมพาร์ดเริ่มต้นงานโค้ชที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ในศึกแชมเปี้ยนชิพ สร้างผลงานได้ดีเกือบพาทีมเลื่อนชั้น จากนั้นก็ก้าวกระโดดมาคุมทัพเชลซี สโมสรที่ตัวเองเป็นตำนาน แต่ทำงานได้เพียงฤดูกาลเศษๆก็ถูกไล่ออกเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้ว่างงานมาได้ สิบ เดือนแล้ว จอห์นนี่ อีแวน ลงสนามให้กับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือในศึกคัดบอลโลกโซนยุโรปกลุ่ม สี่ นัดที่เปิดบ้าน สนามวินเซอร์พาร์คเสมอกับอิตาลีไป ศูนย์ศูนย์ ทำให้มี เก้า คะแนนจาก สิบ นัด จบอันดับ สาม ของกลุ่ม ส่วนอิตาลีจบอันดับ สอง ต้องไปลุ้นเพลย์ออฟ แคสเปอร์ ชไมเคิล และยานิก เวสเตอร์การ์ด ได้ลงสนามตลอด เก้าสิบ นาทีให้กับทีมชาติเดนมาร์ก ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปแล้ว ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม F นัดสุดท้าย โดยทีมโคนมปิดท้ายรอบคัดเลือกด้วยการพ่ายกับสกอตแลนด์ ศูนย์ประตูต่อสอง ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้เดนมาร์กหยุดสถิติชนะ เก้า นัดรวด จบด้วยการเป็นแชมป์ของกลุ่ม โดยมี ยี่สิบเจ็ด แต้มจาก สิบ นัด วานย่ามาเชลมานิวาดัว ดาวรุ่งจากเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ ลงสนามให้กับทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบ เสมอกับทีมชาติเยอรมันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในศึกอีลีทลีก ยู ยี่สิบ แซมมี่เบรบูและเบนเนลสัน สองนักเตะจากเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่เช่นเดียวกัน ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบแปด ในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะโปรตุเกส สองศูนย์ โดยเบรบูได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในเกมนี้ด้วย ชันแนน โอไบอัน ตัวรุกเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงสุดเสียดาย ที่ทีมพ่ายให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในนาทีสุดท้าย แต่เชื่อว่าทีมมีอนาคตที่สดใสรออยู่ จิ้งจอกสาวถูกไบรตันยิงประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจนทำให้พ่ายไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา รั้งอันดับสุดท้ายของตารางในศึก เอฟ เอ Women's Super League เราไม่สมควรได้รับผลการแข่งขันแบบนี้กลับบ้าน เราเล่นได้ดีตลอด เก้าสิบ นาที แต่บางครั้งบางอย่างมันก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ฟุตบอลก็เช่นกัน ฉันไม่มีอะไรจะติกับการเล่นของเราในวันนี้ มันยอดเยี่ยมมาก เราไม่สมควรต้องแพ้ มันยากที่จะยอมรับ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว สิ่งที่ทำได้ก็คือเดินหน้าต่อไป เราเรียนรู้หลายอย่างในเกมนี้ มีแต่แง่บวกสำหรับการเล่นของเรา เราไม่ได้แย่หรอก พวกเขาอยู่ในอันดับสามในลีก แต่พวกเขาสร้างโอกาสโจมตีเราไม่ได้เลย เราป้องกันได้ดีมาก เราครองบอลได้หมด และมีโอกาสยิงมากกว่าเจ้าบ้านซะอีก ฉันไม่คิดว่าเราควรอยู่ในอันดับสุดท้ายของลีกถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เราต้องลืมมันไปให้หมด พร้อมเดินหน้าต่อ และหวังว่าเราจะได้คะแนนแรกโดยเร็ว นัดต่อไปจิ้งจอกสาวมีคิวจะต้องออกไปเยือนเดอแรมในศึกคอนติเนนทัลไทยลีกครับในวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ส่วนในศึก เอฟ เอ Women's Super League เลสเตอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ โอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคลายความโล่งอกไปได้เปลาะใหญ่หลังมีข่าวลือผีแดงเตรียมปลดออกเพื่อแต่งตั้งนายใหญ่คนใหม่ไม่มีมูลความจริงสักเท่าไหร่นัก หลังจากแอสตันวิลล่าตะเพิดดีนสมิธและมอบเก้าอี้กุนซือให้กับสตีเฟนเจอราร์ดนายใหญ่ทีมเรนเจอร์กุนซือชาวนอร์เวย์ของปีศาจแดงก็ถูกร้านรับพนันดันขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะตกงานเป็นรายต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่สโมสรต้องเบรกเกมเพื่อหลีกทางให้กับทีมชาติฟาดแข้ง โซชาก็ยิ่งส่อแววโดนเด้งเนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกลือกับกุนซือหลายคนโดยเฉพาะเบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ทีมเลสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงซีเนดินซีดานอดีตเฮดโค้ชเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดกระแสข่าวดังกล่าวก็จางลงไปเนื่องจากมีการยืนยันจากฟาบริซิโอโรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังบอกว่าซีดานไม่สนใจงานในเมืองผู้ดีและไม่ได้ถูกแมนยูทาบทาม ขณะที่ร็อดเจอร์ก็มีพันธะกับเดอะฟ็อกจึงสามารถการันตีได้ว่าโซชาจะได้คุมทีมแมนยูลงสนามตามเดิมนัดออกไปเยือนวัตฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้ แล้วถ้าอย่างนั้นโซชาจะยังรั้งตำแหน่งเต็งหนึ่งผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่จะโดนไล่ออกเป็นคนต่อไปหรือไม่ เราไปดูอัตราการต่อรองล่าสุดกันเลย โอเลกุนนาร์โซชา สี่ต่อเก้า หรือแทงเก้าได้สี่ไม่รวมทุน สรุปแม้ข่าวลือในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดจะจางลงไปแต่ร้านรับพนันยังมองว่ามีโอกาสไม่น้อยที่ผู้จัดการทีมรายนี้จะกระเด็นออกจากโรงละครแห่งความฝันหากเขายังไม่สามารถพาทีมเร่งสร้างผลงานได้ และอาจจะไม่เป็นที่ต้องการของแฟนบอลปีศาจแดงแล้วแถมยังมีการลือกันว่านักเตะอาวุโสของสโมสรก็ไม่แฮปปี้กับแท็กติกของเขาขณะที่ตัวสำรองก็ไม่พอใจเจ้านายที่ไม่ค่อยมอบโอกาสให้ลงสนามอย่างที่ควรจะเป็น ราฟาเอล เบนิเตส แปดต่อหนึ่ง เคยตกเป็นข่าวลือว่าจะถูกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดภายใต้เจ้าของคนใหม่ดึงตัวกลับไปคุมทัพอีกรอบ แต่กุนซือชาวสเปนยังคงเป็นนายใหญ่ทีมเอเวอร์ตันเช่นเดิม หากแต่ทำไปทำมา ทีมลูกอมของเอลบอสเริ่มมีผลงานตกต่ำลงไปทุกทีในระยะหลัง ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้น จนทำให้เอเวอร์ตันรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตารางอยู่ในขณะนี้ มาเซโล บิเอลซา สิบสี่ต่อหนึ่ง ได้รับการยกย่องว่าเป็นกุนซือที่ปราดเปรื่อง โดยเฉพาะเป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือทีมแมนซิตี้ เลื่อมใสโค้ชรายนี้มากเป็นพิเศษ พาลีดจบอันดับ เก้า เมื่อซีซั่นก่อนได้อย่างน่าประทับใจ แต่สถานการณ์แตกต่างไปในซีซั่นนี้ เนื่องจากลีดอยู่ห่างโซนตกชั้นแค่ สาม คะแนนเท่านั้น ราฟ ฮาเซนฮิตเทน สิบหกต่อหนึ่ง กุนซือชาวออสเตรียเข้ามาคุมทัพบังเหียนเดอะเซนต์เมื่อปี สองพันสิบแปด และมีผลงานน่าประทับใจใน สอง ซีซั่นแรก แต่ซีซั่นนี้เซาแธมป์ตันยังควานหาชัยชนะไม่เจอ กระทั่งก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติ ฮาเซนฮิตเทนก็พอจะหายใจโล่งขึ้นได้บ้าง เมื่อพาทีมกำชัยชนะได้ สอง นัดซ้อน อาจรวมถึงเกมเปิดบ้านอัดวิลล่า หนึ่งศูนย์ จนทำให้สมิธตกเก้าอี้ ก่อนได้รับงานใหม่ทันทีกับนอริชซิตี้สโมสรร่วมพรีเมียร์ลีก เบรนแดน ร็อดเจอร์ สิบหกต่อหนึ่ง กุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือเป็นอีกรายที่ถูกเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แถมลือกันว่าเลสเตอร์มีเงื่อนไขที่ไม่สามารถกีดขวางได้ อีกทั้งว่ากันว่าบีรอตเริ่มมองหาบ้านในเมืองแมนเชสเตอร์เอาไว้แล้วด้วย อย่างไรก็ดีข่าวโคมลอยเงียบลงไปแล้ว โซชายังได้ทำหน้าที่คุมทัพแมนยูลงซ้อมเหมือนเดิม หลังเดินทางกลับจากบ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อย คลาวดิโอ รานิเอลี่ สิบห้าต่อสอง เคยสร้างวีรกรรมพาเลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว ทั้งที่มีอัตราต่อรอง ห้าพัน ต่อหนึ่ง แต่การกลับสู่พรีเมียร์ลีกเป็นเคารพที่สี่ของทิกเกอร์แมน ไม่ใช่งานง่าย หลังประเดิมคุมทัพวัตฟอร์ดแพ้ลิเวอร์พูลเละเทะ ห้าศูนย์ แม้จะเคยพาทีมสร้างความฮือฮาบุกไปคว่ำเอเวอร์ตัน ห้าสอง แต่อนาคตของกุนซืออิตาเลียนรายนี้ยังดูง่อนแง่น หลังจากแตนอาละวาดพ่ายให้กับเซาท์แฮมป์ตัน หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกจับตามองสถานการณ์ของนูซาอิล มัสลาอุย แบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโก ที่กำลังจะหมดสัญญากับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม มัสลาอุยเหลือสัญญากับต้นสังกัดอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเพียงฤดูกาลสุดท้าย และตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ จึงมีโอกาสกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์เมื่อถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ยูโรสปอร์ตรายงานว่า มัสราอุยตกเป็นเป้าหมายของบรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็น ลีดยูไนเต็ด อาร์เซนอล ไบรตัน แมนซิตี้ ที่พร้อมจะแย่งชิงตัว หากยังไม่มีการต่อสัญญาเกิดขึ้นถึงต้นปีหน้า ก็สามารถเปิดการเจรจาล่วงหน้าได้ทันที สำหรับมาซาอุยแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของอาแจ็กเมื่อปี สองพันสิบหก ลงเล่นให้กับทีมสำรองอาแจ็กสองปีก่อนขึ้นสู่ชุดใหญ่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฤดูกาลนี้ถือเป็นซีซั่นที่มาสลาอุยเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นตัวหลักของทีมแล้ว สิบเอ็ด เกมทุกรายการและยิงได้มากถึง สี่ ประตูจาก แปด นัด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ สี่ ฤดูกาลยิงได้แค่ลูกเดียวในลีก